สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับข่าวถอดรหัสครับ เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา โลกได้จับตามองปฏิบัติการทางทหารครั้งสำคัญของสหรัฐ ที่มีชื่อรหัสว่า Midnight Hammer ซึ่งเป็นการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ฟอร์โดของอิหร่าน อาจารย์รัฐครับ เป้าหมายนี้ไม่ได้ธรรมดา เพราะมันถูกฝังลึกอยู่ใต้ภูเขาเกือบ 100 เมตร และถูกออกแบบมาเพื่อทนทานการโจมตีโดยเฉพาะ คำถามคือ การจะทำลายเป้าหมายที่แข็งแกร่งที่สุดแบบนี้ สหรัฐต้องใช้อาวุธอะไร และเรื่องราวทั้งหมดมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
สวัสดีค่ะคุณเอก ปฏิบัติการครั้งนี้คือการแสดงแสนยานุภาพทางเทคโนโลยีขั้นสูงสุดของสหรัฐเลยค่ะ มันคือการทำงานร่วมกันของคู่หูเพชฌฆาตที่ดีที่สุดในคลังแสง นั่นคือเครื่องบินทิ้งระเบิด B-2 Spirit และระเบิดทลายบังเกอร์ GBU-57 MOP ค่ะ
เรามาทำความรู้จักอาวุธทั้งสองชนิดนี้กันก่อนเลยครับ เริ่มที่ B-2 Spirit ครับ
B-2 Spirit คือเพชฌฆาตล่องหนพิสัยไกลค่ะ ด้วยเทคโนโลยี Stealth ที่ทำให้มันหลบหลีกเรดาร์ได้ดีที่สุด มีพิสัยการบินไกลถึง 10,000 ไมล์ทะเล ด้วยการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศแค่ครั้งเดียว และที่สำคัญที่สุดคือ มันเป็นเครื่องบินเพียงชนิดเดียวในโลก ที่สามารถบรรทุกระเบิด GBU-57 ได้ถึง 2 ลูกพร้อมกัน
แล้วตัวระเบิด GBU-57 ล่ะครับ มันทรงพลังขนาดไหน
GBU-57 หรือ MOP คือที่สุดของระเบิดทลายบังเกอร์ค่ะ มันหนักถึง 30,000 ปอนด์ และมีรายงานว่าสามารถเจาะคอนกรีตเสริมเหล็กได้ลึกถึง 200 ฟุต หรือเกือบ 61 เมตร ก่อนที่หัวรบจะระเบิด แต่ถึงอย่างไรมันก็มีข้อจำกัดทางเทคนิคที่สำคัญคือ มันจะระเบิดเมื่อหยุดนิ่งแล้วเท่านั้น หากเป้าหมายเป็นโพรงใต้ดินขนาดใหญ่ ระเบิดอาจจะพุ่งทะลุไปก่อนที่จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพค่ะ
เมื่อเรารู้จักอาวุธที่ทรงพลังขนาดนี้แล้ว อะไรคือชนวนที่ทำให้สหรัฐตัดสินใจใช้มันครับอาจารย์
ปฏิบัติการนี้เป็นผลมาจากความตึงเครียดที่สั่งสม และยกระดับขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่เดือนก่อนหน้าค่ะ เรามาไล่เรียงกันดูเลยนะคะ กุมภาพันธ์ 2568 ประธานาธิบดีทรัมป์รื้อฟื้นแคมเปญแรงกดดันสูงสุดต่ออิหร่าน 7 มีนาคม 2568 ทรัมป์พยายามเปิดโต๊ะเจรจาครั้งสุดท้าย ด้วยการเขียนจดหมายถึงผู้นำสูงสุดของอิหร่าน พร้อมคำเตือนถึงผลกระทบทางทหาร
เหมือนจะเริ่มต้นด้วยการเจรจานะครับ
ใช่ค่ะ แต่เป็นการเจรจาที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน 12 เมษายน 2568 การเจรจาเริ่มต้นที่โอมาน โดยทรัมป์ขีดเส้นตาย 60 วัน ให้อิหร่านต้องบรรลุข้อตกลง 19 เมษายน 2588 มีการเจรจารอบสองที่โรม แต่ในขณะเดียวกันกองทัพอากาศอิสราเอลก็ซ้อมรบใหญ่จำลองการโจมตีด้วยขีปนาวุธ เป็นการส่งสัญญาณคู่ขนานที่ชัดเจนค่ะ และสัญญาณเตือนภัยที่ชัดที่สุดก็มาถึงใน 11 มิถุนายน 2568 มีรายงานว่าครอบครัวของทหารสหรัฐเริ่มเดินทางออกจากตะวันออกมา
เอกแล้วหลังจากนั้นสถานการณ์ก็ระเบิดขึ้นทันที
ถูกต้องค่ะ ในวันที่ 12 มิถุนายน อิสราเอลเปิดฉากโจมตีกรุงเตหะรานครั้งใหญ่ โดยใช้เครื่องบินรบ 200 ลำ พร้อมโดรนที่สายลับลักลอบนำเข้าประเทศ 13 มิถุนายน อิหร่านตอบโต้ด้วยขีปนาวุธ ซึ่งส่วนใหญ่ถูกสกัดไว้ได้ 14 มิถุนายน การเจรจาถูกยกเลิกอย่างเป็นทางการ จากนั้นก็เข้าสู่ปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐโดยตรง
21 มิถุนายน สหรัฐเริ่มโจมตีโรงงาน 3 แห่งที่มีความสำคัญต่อโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน 22 มิถุนายน มีการปล่อยข่าวการส่งเครื่องบิน B-2 ไปยังเกาะกวม เพื่อป้องปราม แต่แท้จริงแล้วคำสั่งโจมตีได้ถูกอนุมัติ และ B-2 อีกชุดกำลังมุ่งหน้าสู่เป้าหมายแล้ว 23 มิถุนายน มีการยืนยันว่าสหรัฐได้ใช้ระเบิด GBU-57 ในปฏิบัติการแล้ว ซึ่งนำไปสู่ปฏิบัติการใหญ่ในคืนวันที่ 26 มิถุนายนครับ แล้วในคืนวันที่ 26 มิถุนายนเกิดอะไรขึ้นครับ
ในคืนนั้นเครื่องบิน B-2 หลายลำได้บินออกจากฐานทัพมุ่งหน้าสู่อิหร่านอย่างเงียบเชียบ และในช่วงเวลาประมาณตี 1ถึงตี 3ก็ได้ปล่อยระเบิด GBU-57 โจมตีเป้าหมายนิวเคลียร์ 3 แห่ง คือที่ฟอร์โด แนทานส์ และเอสฟาฮาน
แล้วปฏิบัติการครั้งนี้ประสบความสำเร็จไหมครับ
นี่คือจุดที่ซับซ้อนที่สุดค่ะ แม้จะสร้างความเสียหายอย่างหนัก แต่ผลการประเมินในภายหลังชี้ว่า โรงงานฟอร์โดไม่ถูกทำลายโดยสิ้นเชิง และที่น่ากังวลกว่านั้นคือ มีความเป็นไปได้ว่า คลังยูเรเนียมเสริมสมรรถนะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ อาจถูกอิหร่านเคลื่อนย้ายไปซ่อนไว้ที่อื่นก่อนการโจมตีแล้ว
เท่ากับว่าสหรัฐใช้สุดยอดเทคโนโลยี แต่ก็อาจจะยังไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่แท้จริง
ถูกต้องค่ะ ปฏิบัติการ Midnight Hammer ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางเทคโนโลยีที่น่าทึ่งของสหรัฐ แต่ในขณะเดียวกันก็เผยให้เห็นถึงขีดจำกัดของอำนาจทางทหาร ว่าแม้แต่อาวุธที่ทรงพลังที่สุด ก็ไม่อาจรับรองการทำลายล้างที่สมบูรณ์ได้ และยังอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ซับซ้อนและไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งทำให้ปัญหายิ่งแก้ไขได้ยากขึ้นในระยะยาวค่ะ
อาจารย์รัฐล่ะครับ คิดว่าปฏิบัติการทางทหารที่ไม่สมบูรณ์แบบเช่นนี้ จะช่วยยับยั้งโครงการนิวเคลียร์ได้จริง หรือจะเป็นการราดน้ำมันเข้ากองไฟให้สถานการณ์บานปลายยิ่งขึ้น ร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างสร้างสรรค์ได้ที่ใต้คลิปนี้ครับ และถ้าคุณชื่นชอบการวิเคราะห์ยุทธศาสตร์การทหาร และการเมืองโลกที่ซับซ้อนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องข่าวถอดรหัสของเราครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ